สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Last Stand วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ ที่ map นี้อัปเดต Solo Leveling นะฮะซองจินอูร่าง Ultimate เข้ามาแล้ว มีใครบ้างที่ยังไม่ได้ EVO ครับ น่าจะมีอยู่นะก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับว่าทำไมคุณถึงยังไม่ EVO เพราะว่ามันโคตรโหดเลย ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวซองจินอูทั้ง 3 ร่างนะครับคุณผู้ชม ร่างนี้ ร่างนี้และร่างล่าสุดสุดเท่ร่างนี้นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าทั้ง 3 ร่างเนี่ยจะเก่งขนาดไหน และทั้ง 3 ร่างหายังไงทำยังไงคลิปนี้ครบจบในคลิปเดียวนะครับ อยากเทพแบบไม่ต้องฟาร์มเอง ใช้บริการร้าน EZCRY Store สิ มีทั้ง ID สุดคุ้ม และบริการฟาร์มราคาแจ่ม โอเคครับสำหรับตัวละครซองจินอูนั้นก็มาจากมังฮาวาที่มีชื่อว่า Solo Leveling ใช่ไหม map นี้ก็อัปเดตเข้ามานะครับ เป็นร่างแรกคือร่างนี้ ร่างนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จาก raid นั่นเองนะ raid คืออะไร raid คือโหมดอันนี้ครับทุกคนนี่เลยครับ เป็นโหมดจรวดนี่ที่เรียกว่าโหมดจรวดก็นี่ไงจรวด เอาเป็นว่าเรามาหาซองจินอูได้จาก raid นี้ครับ Hell City ไม่แน่ใจว่า drop ใน stage ไหนบ้าง แต่ว่าพี่เนี่ย drop จาก stage 5 นะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ไว้บนจอแล้วกันนะฮะสำหรับโอกาสที่จะ drop เป็นซองจินอูร่างแรกนั่นเองนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นร่างที่2นะครับ ร่างที่ 2 คือร่างนี้ซองจินอูร่าง Bloodlust นั่นเองนะครับ ร่างนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง EVO นั่นเองนะ วิธีการ EVO ก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะครับ วิธีการ EVO เป็นร่างที่ 2 นะครับ เราจะต้องมีซองจินอูร่างแรกใช้ Common Spirit Shard ด้วยนะครับ 35 Legendary 5 Rare ใช้ 10 แล้วก็ใช้ Wolf Slayer Wolf Slayer อันนี้เนี่ยหาได้จากใน raid เหมือนกัน raid เดียวกัน stage รู้สึกว่าจะ 4 5 6 นะครับ ไม่แน่ใจ พี่จะขึ้นเปอร์เซ็นต์การ drop ไว้บนจอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะต้องใช้ Epic Spirit Shard นะครับ 5 อันก็ตามนี้เพื่อ EVO เป็นซองจินอู ร่าง Bloodlust ระดับ Mythic นั่นเองนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นร่างนี้ครับทุกคนซองจินอูร่าง Winter ระดับ Ultimate ร่างนี้คือน่าจะเป็นร่างสุดท้ายแล้ว เท่าที่เดานะฮะ เพราะว่า map นี้ตอนนี้ระดับสูงสุดก็คือ Ultimate นั่นเองนะ การ EVO ก็กดดูตรงนี้ เราจะต้องใช้ Shadow Commander หรือว่า Igris ในร่าง EVO นั่นเองนะครับ 1 ตัว ใช้ซองจินอูร่างก่อนหน้านี้ 1 ตัว ร่าง Bloodlust นั่นเองนะครับ ใช้ Shadow Tanker 1 ตัวก็คือตัว EVO เหมือนกันนั่นเองนะ ใช้ Common Spirit Shard 30 Legendary 6 แล้วก็ Rare Spirit Shard 15 รวมถึง Shadow Essence อันนี้ซื้อได้จากร้านค้า raid นะครับ อันนึงเนี่ยรู้สึกว่าจะ 45 เหรียญ raid นะ เดี๋ยวพาไปดูครับ แล้วก็ใช้ Epic Spirit Shard 10 Shadow Essence เนี่ยซื้อได้จากตรงนี้นี่เลยครับ ที่แชงครูดแขนด้วนตรงนี้เลย Shadow Essence นะฮะ ซื้อไปได้เลยนะครับ ต้องใช้หลายอันอยู่ในการที่จะ EVO นะฮะ แล้วก็ที่ผมจะเอามารีวิวนะครับ ก็จะประมาณนี้ ผมจะเอาตัวนี้มารีวิว ซองจินอูร่างแรกร่าง rare นะฮะ เป็นเลเวล1ต้นไม้ยังไม่ได้อัพนะครับ ไม่มี buff อะไรทั้งสิ้น แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นซองจินอูอีกร่างนึงนะครับ ก็จะเป็นร่างนี้ ไม่มี buff เลเวล1ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นซองจินอูร่าง Winter นะครับร่างที่ 3 ร่างนี้เนี่ยพิเศษหน่อยเพราะว่าผมมี buff Overlord นะครับ แต่ว่าต้นไม้ยังไม่ได้อัพนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลเวล58 ด้วยนะครับ cosmetic ของซองจินอูเนี่ยก็คือร่างนี้นะครับ ร่าง Bloodlust นี่เลยครับ อันนี้คือ cosmetic ของซองจินอูนั่นเองนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเริ่มจากการวางตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือซองจินอูร่างแรกนะครับ ร่างนี้ ในร่างนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมให้ดูโมเดลกันก่อน โมเดลตัวละครก็เรียกได้ว่า น่ารักนะ <laughs> เป็นซองจินอูร่างน่ารักมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย ใช้ดาบยาวนะครับ การโจมตีก็เป็นการตีดาบฟาดไปด้านหน้าตามปกติเนาะในขั้นนี้นะครับสามารถอัปเกรดได้ถึง 3 ขั้นนะครับ วางปุ๊บ เป็นตัวตี ground ไม่มีติดสถานะพิเศษใดๆนะ damage จะอยู่ที่ 210 นะครับ ระยะ 8 SPA นะครับ cooldown ในการตี 6 วิ อัปเกรดขั้น1นะครับ damage ก็จะไปที่ 372 damage นะครับ ระยะ 10 SPA นะครับ 5.5 วิ ขั้นต่อไปนะครับ อัปเกรด 2 จะมี skill ที่ชื่อว่า Fearful Slash นะครับโอเค อัปเกรด 2 แล้วนะครับ การโจมตีก็จะประมาณนี้นะฮะ เป็นการกระโดดไปโจมตี slash ด้านหน้านะฮะ นี่ damage ก็ยังไม่แรงนะคุณผู้ชม damage อยู่ที่ 464 นะครับ ระยะ 25 SPA 5.5 วินะครับ ตี ground เหมือนเดิม ไม่มีตีติดสถานะพิเศษใดๆ อัปเกรดขั้น 3 กันเลยดีกว่านะครับ ขั้นสุดท้ายแล้วของซองจินอูร่างแรกนะครับ อัปเกรดขั้น 3 ก็จะประมาณนี้นะครับ ลืมให้ดูโมเดล ลืมให้ดูเรื่อง skill นี่ ซูมให้ดูแบบนี้ ฟึบ นี่เลยครับ ในอัปเกรด 3 ขั้นสุดท้ายนะครับ damage อยู่ที่ 643 นะครับ ระยะ 28 SPA 5 วินะครับ ในขั้นนี้โจมตี ground เหมือนเดิมนะ มอนที่บินก็คือบินชิวๆเลยนะทุกคน <laughs> บินสบายมาก โอ้โห ชิวจัด แล้วก็สำหรับซองจินอูระดับ rare นะครับ วางได้เท่าไหร่ วางไปแล้ว 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว วางได้ถึง 7 ตัวด้วยกันนะครับสำหรับซองจินอูระดับ rare นั่นเองนะ นี่เลยครับ กองทัพซองจินอูไว้ทุกคน โอ้โห โคตรเยอะ ไปไปไปดูขั้นต่อไปกันเลยดีกว่า ขั้นนี้อย่างที่ว่ามันยังไม่เก่งนะครับ โอเค ขั้นต่อไปครับซองจินอูเป็นระดับ mythic แล้ว ร่างนี้เนี่ยไม่มีหน้าตานะครับ ค่าเงินในการวาง 1,500 ขั้นแรก 500 เนาะลืมบอก นี่ครับ อันนี้คือขั้น 2 นะครับทุกคน อ่าฮะ ดูโมเดลตัวละครกันก่อนครับ นี่เลย เป็นซองจินอูที่ไม่มีหน้านะครับ มีแค่ดวงตาที่เป็นแสงๆ จริงๆก็เท่อยู่นะ ไม่ใช่ไม่เท่นะครับ มีความเท่อยู่ แต่ส่วนตัวแล้วบ่ชอบครับ ไอไม่ชอบสิ่งนี้ ซองจินอูระดับ Mythic นะครับร่าง Bloodlust เนี่ยวางปุ๊บนะครับก็จะโจมตี ground ตีติดสถานะเลือดไหลด้วยนะครับเป็นเลือดไหลแบบปกตินะทุกคนเลือดไหลปกติเลยแล้วก็เรื่อง damage นะครับวางปุ๊บ damage อยู่ที่ 1,900 นะครับแล้วก็ระยะ 30 SPA cooldown ในการตี 5 วินั่นเองนะรูปแบบการโจมตีนะครับเป็น circle วงกลมประมาณนี้ นี่เลยค่อนข้างเอาเรื่องนะ circle วงกลมกว้างมากๆเลยนะครับ การโจมตีก็เรียกได้ว่าเท่นะเนี่ย เท่ไหม เท่อยู่นะทุกคน เป็นเล่นนะเนี่ยในร่างนี้นะครับอัปเกรดได้ถึง 6 ขั้นด้วยกันนะอัปเกรดขั้น1 damage 2,860 นะครับระยะ 35 SPA 5 วิอัปเกรด2นะครับ damage อยู่ที่ 4,970 นะครับระยะ 35 SPA 5 วิก็เรื่องสถานะยังเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอัปเกรด3นะครับจะมี skill ใหม่ชื่อว่า Dagger Rush นะฮะเป็นการใช้มีดรัวๆแน่นอนครับดูซิเป็นไง นี่โอ้โห ใช้มีด slash แปดปาดปูเอาเป็นว่าเป็นมีดนะฮะโจมตีรัวๆเลยทุกคน ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าขั้นนี้เนี่ยโจมตีเป็นไฮบริดแล้วนะครับมอนบินก็จะโดนตีด้วยนั่นเองนะแล้วก็จะมีในเรื่องตีติดสถานะพิเศษเลือดไหลแบบปกติเหมือนเดิมนะทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง damage อยู่ที่ 7,630 นะครับระยะ 40 SPA 5 วินะฮะรูปแบบการโจมตีเป็น circle วงกลมที่ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะครับ damage เรียกได้ว่าจัดการมอนใน wave ที่ 25 ได้อยู่นะพอไหวนะครับต่อไปครับอัปเกรด 4 นะฮะ damage อยู่ที่ 15,000 น่าจะ 30 นะครับทุกคนแล้วก็ระยะ 40 SPA 6 วินะครับตีไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ map นี้ SPA พื้นฐานประมาณ 6 วิอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะอัปเกรด 5 นะครับจะมี skill ใหม่ชื่อว่า Dagger Finisher นะครับนี่เลยดูซิเป็นยังไงเอ่ย Dagger Finisher โจมตีซิ นี่เลยครับโอ้โห skill อย่างมั่ว skill รัวจัด โอเคก็ถือว่าเท่อยู่นะทุกคนเท่ใช้ได้นะ เท่เลยอะ โจมตีมอนนี่คือแห้งหมดเลยนะครับในขั้นนี้นะครับรูปแบบการโจมตีเป็นไฮบริดนะครับตีติดสถานะเลือดไหลเหมือนเดิมแล้วก็วงการโจมตีประมาณนี้เป็น circle เหมือนเดิมนะครับวงกลมแบบนี้เลยแล้วก็ damage นะครับอยู่ที่ 20,000 นะฮะระยะ 40 SPA 5.5 วินะฮะตีเร็วกว่าเดิมประมาณนั้นอัปเกรด 6 นะครับขั้นสุดท้ายแล้ว damage อยู่ที่ 32,600 หรือ 60 ไม่แน่ใจนะอันนี้นะฮะแล้วก็ระยะ 40 SPA 5 วินาทีนั่นเองนะครับขั้นสุดท้ายไฮบริดติดเลือดไหลเหมือนเดิม ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวพี่จะวางให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันวางได้เท่าไหร่2ตัว 3 ตัว 3 ตัวนะครับสำหรับซองจินอูร่าง Bloodlust Mythic นะครับต่อไปครับถึงไฮไลท์ของงานแล้วเป็นซองจินอูร่าง Ultimate นะครับหรือว่าร่าง Winter ฤดูหนาวนั่นเองนะครับ วางไปเลยมาดูในเรื่องโมเดลกันก่อนนะครับอย่าไปอึ้งเรื่อง skill เรื่องโมเดลนะครับก็จะประมาณนี้ นี่เลยนะครับ ฮะรู้สึกว่าซองจินอูร่างนี้นะครับเท่าที่พี่ไปอ่านมาใน Discord Map นะเขาบอกว่าร่างนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่ม damage ถาวรด้วยนะฮะขอดูแป๊บหนึ่งนี่ครับ dev แจ้งไว้ว่าซองจินอูเนี่ยจะมี passive skill นะครับทุกๆการฆ่ามอนนะครับ จะมีโอกาส 20% ที่จะขโมยวิญญาณของมอนนะครับเพื่อนำมาเพิ่มเป็น damage ตัวเองนะครับคุณผู้ชมคูณ 1.025 damage นั่นเองนะครับคือ damage จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะทุกคนประมาณนี้และถ้าอัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับจะมี ability ที่ชื่อว่า Eres นั่นเองนะครับเรียกเงามานั่นเองนะจะมี 100% ครับการันตีการดูดวิญญาณนะครับทุกคนประมาณนั้นนั่นเองนะวางปุ๊บเนี่ยซองจินอูร่าง Winter นะครับจะโจมตี ground ตีติดเลือดไหลแบบปกตินะครับ damage จะอยู่ที่ 14,000 นั่นเองนะระยะนะครับ21 SPA 5.1 วินะครับสามารถอัปเกรดได้ถึง 13 ขั้นเลยนะครับอัปเกรดได้โคตรเยอะโคตรบ้านะครับ13 ขั้นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลองอัปเกรด 1 ดูซิอัปเกรด 1 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ damage อยู่ที่ 40,000 ครับระยะ 21 นะครับ SPA 5.1 วินาทีนั่นเองนะครับอัปเกรด 2 นะครับ damage อยู่ที่ 63,000 นะครับระยะ 21 SPA 5.1 วินั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะอัปเกรดขั้น 3 เลยนะครับขั้น 3 จะมี skill ใหม่ชื่อว่า Hollow Maze ก็คือจะเรียก ลูกน้องที่เป็นตัวเวทมาโจมตีเป็นเวทไฟใส่มอนนั่นเองนะ เดี๋ยวให้ดูโมเดลกันก่อนแล้วกันนะครับเรื่อง skill ประมาณนี้ นี่ครับ ส่วนตัวแล้วชอบ เสียงเอฟเฟกต์โคตรเท่นะครับเสียงเอฟเฟกต์ดูขลังมากเลยนะ เนี่ย เสียงเอฟเฟกต์ขลังจัดเลยนะฮะ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับซองจินอูร่างนี้จะตีเป็น ground นะครับโจมตีติดสถานะ burn นั่นเองนะคุณผู้ชมไฟไหม้ประมาณนั้นก็ถือว่าโอเคเป็นไฟไหม้แบบปกตินะฮะ damage อยู่ที่ 73,000 ระยะ 21 SPA 4.67 วินั่นเองนะครับ อัปเกรด 4 ครับทุกคน ปึ๊บอัปเกรด 4 damage 100,000 นะฮะระยะอยู่ที่ 26.2 นะครับ SPA 4.67 วินะฮะการโจมตีเนี่ยเป็น Circle AOE นั่นเองนะครับเป็นวงกลม นี่โอ้โหโคตรเท่อะอัปเกรด 5 นะครับทุกคนอัปเกรด 5 damage เกือบ 200,000 นะครับระยะ 26.2 SPA 4.67 วินั่นเองนะครับ อัปเกรดขั้น 6 นะครับจะมี skill ที่ชื่อว่า Fatal Strike นะครับดูซิเป็นยังไงเอ่ย อัปเกรดขั้นนี้ ดู โอ้โห ตาจะบอดกับทุกคนอย่าหากดนะฮะนี่การโจมตีเป็นการตีรัวๆประมาณนั้นนะครับเห็นไหมตีรัวๆเลยนะครับ ค่อนข้างเอาเรื่องมันดูแล้วเก่งมากเลยนะ และมันเก่งจริงๆด้วยนะครับตัวนี้มาดูเรื่องรูปแบบการโจมตีดีกว่านะครับโจมตี ground แต่ว่าเป็น ground แบบ Full AOE นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ตีติดเลือดไหลแบบพิเศษเหมือนกับโทจิด้วยนะครับเลือดไหลแบบนี้เนี่ยจะเป็นเลือดไหลที่แบบเลือดไหลเร็วมากๆนะทุกคนทำ damage ค่อนข้างที่จะถี่มากๆเอาเป็นว่าเก่งครับชอบ damage อยู่ที่ 290,000 นะครับเกือบ 300,000 ระยะ 26.2 นะครับ SPA 5.1 วินาทีนั่นเองนะครับอัปเกรด 7 นะครับ damage อยู่ที่ 390,000 นะครับเกือบ 400,000 นะครับทุกคนระยะ 26.2 SPA 5.1 วินาทีนั่นเองนะครับอัปเกรดขั้น 8 นะครับจะมี skill ที่ชื่อว่า Shadow Tanker นะครับ นี่เลยครับ อ่ะฮะเดี๋ยวซูมให้ดู นี่เป็นการเรียก summon ตัวเองนะครับที่ตัวแท้งเนี่ยออกมาโจมตีนั่นเองนะครับ บึ้ม จริงๆเป็น skill ยั่วยุนั่นแหละทุกคน บึ้มโอ้โห แกก็เท่เกิน เท่ไหมทุกคน ส่วนตัวแล้วคือชอบมากๆเลยนะครับสำหรับซองจินอู ในทุกการใช้ skill เท่มากครับ ซองจินอูขั้นนี้นะครับจะโจมตีเป็นไฮบริดแล้วหมายความว่ามอนที่มันบินอยู่ก็จะโดน damage ด้วยนั่นเองนะครับ ครบเครื่องสุดๆแล้วก็จะตีติดสถานะเลือดไหลด้วยนะครับเป็นเลือดไหลแบบโทจิเหมือนเดิมเลือดไหลพิเศษติ๊กรัวๆนะครับ ประมาณนี้เลือดไหลเร็วมากเห็นไหมมันติ๊กรัวๆเลยนะครับโหดมาก เรื่อง damage นะครับจะอยู่ที่ 780,000 นะครับเกือบ 800,000 ระยะ 31.5 นะครับ SPA 5.95 วินั่นเองนะครับ อัปเกรด 9 ครับ damage อยู่ที่ 1 ล้านนะฮะล้านต้นๆนะระยะ 42 นะครับ SPA 5.52 วินะครับ อัปเกรดขั้น 10 นะครับจะมี skill ที่ชื่อว่า Shadow Commander นั่นเองนะครับดูซิเป็นยังไง นี่เลยครับ การโจมตีแบบนี้ ชอบหรือเปล่า เรียกอีกริดมาโจมตีนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โห slash รัวๆเลยอะ เนี่ย slash รัวๆเลยนะครับค่อนข้างเท่แต่ว่า skill แบบนี้นะครับคล้ายๆกับ skill Fatal Strike อยู่นะครับ ค่อนข้างโอเคเนาะสำหรับขั้นนี้นะครับอัปเกรด 10 เนี่ยโจมตีเป็นไฮบริดนะครับ รูปแบบการโจมตีเป็น Line AOE นั่นเองนะครับเป็นเส้นตรงเนาะแต่ว่าระยะค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็จะโจมตีติดสถานะพิเศษแบบโทจิเลื่อนไหลเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมส่วนเรื่อง damage นะครับตอนนี้ damage 1.34 ล้านนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ระยะ 63 นะครับระยะค่อนข้างกว้าง ถ้าเป็น buff All Seeing เนี่ยน่าจะทั้ง map เลยนะครับส่วน SPA นะครับ 5.95 วินั่นเองนะครับอัปเกรด 11 นะครับจะมี skill เด้งขึ้นมาแล้วเป็น skill ที่ชื่อว่า Raise นั่นเองนะเป็น skill เรียก Igris ออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูดีกว่าครับทุกคนกดดูซิ skill เป็นไงเอ่ยปึ๊บ นี่ครับ เป็นการเรียกลูกน้อง summon ของตัวเองออกมาสู้นั่นเองนะครับประมาณนี้ ที่ใช้ดูไปเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ โห skill แม่งอย่างเท่อะทุกคน skill กดเท่จัดนะครับเรียกลูกน้องมาแบบนี้เท่มากในร่างนี้นะครับจะโจมตีเป็นแบบนี้เป็นทรงกรวยแล้วก็เป็นไฮบริดด้วยนั่นเองนะครับยังใช้ skill เหมือน Fatal Strike อยู่นะครับโจมตีติดสถานะเลือดไหลนั่นเองนะเลือดไหลแบบโทจิเหมือนเดิมนะครับอัปเกรด 12 นะครับ damage อยู่ที่ 1,500,000 นะครับเกือบ 2 ล้านแล้วระยะ 63 นะครับ SPA 6.37 วิเดี๋ยวรอกด skill ดีกว่านะครับไม่รู้ว่า skill เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอ่ะฮะครบเวลาแล้วครับลองกดใช้ดูซิ skill เป็นไง เฮ้ย skill เหมือนเดิมครับทุกคนไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรียกลูกน้อง summon ออกมาโจมตีด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับอัปเกรดขั้นสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับอัปเกรด 13 นั่นเองนะฮะในอัปเกรด 13 นะครับก็จะสังเกตได้ว่า skill ยังมีอยู่แต่ว่าติด cooldown อยู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงอัปเกรด 13 เนี่ยโจมตีไฮบริดเหมือนเดิมตีติดเลือดไหลแบบโทจิเหมือนเดิมนะครับฉะนั้น buff ที่พี่แนะนำนะครับจะเป็น buff อวตารแล้วก็ buff grid 2 buff นี้นะฮะ buff อื่นจะขอถือว่าไม่ตรงสายแล้วกันนะครับประมาณนั้น ส่วนเรื่อง damage นะครับ damage อยู่ที่ 1.65M นั่นเองนะครับหรือว่า 1,650,000 นะครับระยะ 63 SPA 6.37 วินั่นเองนะครับดูซิ skill เป็นยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับทุกคนอ้าวจบซะแล้วเหรอ คุณผู้ชมผมจะให้ดูครับ passive ของซองจินอูเนี่ยมันทำงานจริงๆนะนี่ครับ damage เริ่มแรกตอนวางเนี่ย damage มันประมาณ 14,000 นะครับตอนนี้เนี่ยผมวางมาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ damage เด้งไป 15,000 แล้วนะครับแสดงว่ามันสามารถเพิ่ม damage ให้ตัวเองได้จริงๆด้วยการฆ่ามอนนะฮะ
Arise.
โอเค skill มันเรียกว่าอะไรประมาณนั้นเป็น skill จงคืนชีพนั่นเองนะฮะน่าจะประมาณนั้นมั้ง หวังว่าจะผมพูดไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าพูดผิดก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับใช้ skill ดูซินี่ครับคุณผู้ชมเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เรียบร้อยคลิปนี้จะไม่มีได้เอ้ยจะไม่มีถ้าไม่มีคนดูจะไม่มีคนดูถ้าไม่มีคนทำช่างมันละกันฝากกันกดไลค์ด้วยละกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วจู้บ๊ายบายไปเลยครับ